สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแพรวาพาทัวร์ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่เกาะเกร็ดค่ะ ซึ่งเกาะเกร็ดนะคะ เป็นที่เที่ยวประจำจังหวัดนนทบุรีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่เกาะเกร็ดแล้วค่ะ ทุกคนเห็นข้างหลังเราไหมคะ ข้างหลังเรานะคะก็คือเจดีย์เอียงค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อเจดีย์มุเตาค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำเกาะเกร็ดเลยค่ะทุกคน ซึ่งเจดีย์นี้นะคะ จริงๆอ่ะก่อตั้งเป็นเจดีย์ที่ตรงค่ะ แต่ว่าอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา พออยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ ก็เลยโดนน้ำกัดเซาะกัดเซาะกัดเซาะค่ะ ตั้งแต่ปีสมัยก่อนค่ะ จนถึงปัจจุบัน ทุกคนเขาก็เลยติดปากกันเรียกว่าเจดีย์เอียงเจดีย์เอียงนะคะ เจดีย์เอียงเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ชาวมอญค่ะ และยังเป็นของชาวมอญอยู่นะคะ ทุกคนจริงๆเจดีย์เอียงข้างหลังเรานะคะ จะมีผ้าสีแดงพันล้อมรอบค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ที่สื่อถึงวัฒนธรรมรามัญค่ะ แต่ว่าเขาได้เอาผ้าสีแดงลงมาไว้ข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลยอดเจอกันเลยค่ะ แล้วก็ทำความรู้จักกับเจดีย์เอียงแบบพอกระจุกกระจิกพอเนาะเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นทำกันดีกว่าอันเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปั้นดินเผาไหมเครื่องปั้นดินเผาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่ขึ้นชื่อในเกาะเกร็ดงั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรือนเครื่องปั้นดินเผากันค่ะแทนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรือนเครื่องปั้นดินเผาที่เราอยากมากันนั่นเองค่ะทุกคนคือถ้ามาเกาะเกร็ดแล้วไม่มาโรงเรือนเครื่องปั้นดินเผา ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ถือว่าพลาดมากๆ เพราะว่าเครื่องปั้นดินเผาอะค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเกาะเกร็ดเลยแบบใครมาก็ต้องรู้จักว่าอุ้ยแบบเครื่องปั้นดินเผาคือแบบอยู่ที่เกาะเกร็ดอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบเครื่องปั้นดินเผาเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยแบบเยอะจริงๆค่ะ แล้วเขายังมีแบบที่ให้เราได้ทำด้วยนะคะ เนี่ยแบบเสียเงินแต่ว่าแบบเป็นราคาที่จับต้องได้หรือแบบถ้าใครไม่อยากทำอ่ะก็ซื้อเลยค่ะ ซื้อแบบว่าที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก แล้วเครื่องปั้นดินเผานะคะ ทุกคนแถมยังเป็นของชาวมอญอีกค่ะ ชุมชนแถวแถวนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นชาวมอญคนเราก็อยู่รอบเกาะเกร็ดแล้วนะคะ เหนื่อยมากค่ะ เราเดินเยอะมากเพราะว่าแบบมันแบบใหญ่มากแล้วก็มีที่ถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน คือว่าวันเนี้ยทุกคนเห็นไหมคะ รอบๆทั้งซ้ายทั้งขวาของเราเนี่ยจริงๆอ่ะมันต้องมีร้านขายของค่ะ แต่ว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าหยุดค่ะ เราก็เลยอดกินเลยค่ะ วันนี้ว่าจะมากินของขึ้นชื่อที่เกาะเกร็ดก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะนั่นก็คือทอดมันหนอกะลาค่ะ เป็นของขึ้นชื่อเกาะเกร็ดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทอดมันหนอกะลานะคะ ทุกคนยังมีแบบขนมไทยที่ทำด้วยแบบชาวบ้านชุมชนเลยแบบสดๆใหม่ ๆ เลยนะคะ อร่อยมากค่ะดิฉันเคยมาแล้ว แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากๆ ไม่มีอ่ะ ก็เดินกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะทุกคน คือว่าเราอะมาเจอร้านขนมที่เป็นขนมสมัยก่อนที่แบบชอบกินมากๆ เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่
ของเธออยู่นี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
มีขนมอะไรขายบ้าง
อ๋อ อันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของเก่าแก่ อยากรู้ไหมว่าลุงมีอะไรบ้าง มีหมากฝรั่ง มะเดา ดองแกง ปลาแดง งู ตุ๊กตา บาร์บี้ ทอฟฟี่ ปลาโลลิพับ ขนมกออ่อน ตุบ ตับ ครับ
ซึ่งทุกคนคะ ขนมเยอะมากค่ะ เป็นขนมสมัยก่อนเยอะมาก เดี๋ยวเราคงต้องซื้อกันแล้วนะคะทุกคน นี่ถือว่าเราได้มาอุดหนุนคุณลุงด้วย แล้วก็อุดหนุนชาวบ้านในนี้ด้วยนะคะทุกคน เมื่อเรามาเที่ยวเกาะเกร็ดใช่ไหมคะทุกคน เราไม่รู้จะเอาอะไรเป็นของที่ระลึก เราสามารถถ่ายภาพเป็นของที่ระลึกได้เลยนะคะ ซึ่งเราผ่านมาเจอร้านนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะทุกคน เราสามารถมาถ่ายรูปเป็นของที่ระลึก เป็นของแทนใจกันได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนเดินทัวร์รอบเกาะเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ค่ะคือสถานที่สุดท้ายและท้ายสุดที่เราจะมากันนั่นเองค่ะ ก็คือวัดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมาขอพรไหว้พระกัน ไม่ใช่แค่เรานะคะ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือชาวไทย ที่เขามาไหว้พระขอพรเหมือนเราค่ะ แถมยังมีแบบกินลมชมวิว หรือไปดูเครื่องปั้นดินเผาแบบที่เราไปดูกันมาเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ มีปั่นจักรยานด้วย แต่ว่าวันนี้ค่ะ จักรยานเขาไม่ได้เปิดให้เราได้ปั่น เราคงต้องมากันใหม่วันหน้า และก็ตอนนี้นะคะ เวลาของเราเนี่ยได้หมดลงแล้วค่ะ เราคงต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ